ให้สังเกตเรื่องของบนเตียงด้วยนะคะดูเพราะว่ารีวิวกลับมาเยอะมากจริงๆว่า happy มาก happy มาก happy มากนี่หมายถึงสามีหรือเปล่า ถ้าถามถึงกระแสตอบรับของมาเจนต้า 26 แล้วคะ เราขอเรียกมันว่าผลลัพธ์ดีกว่านะคะแล้วก็ใครบ้างที่จะต้องทานมาเจนต้า 26 แบบนี้ดีกว่านะนี่เลยค่ะมาเจนต้า 26 ก็คือตัวนี้เลยนะคะก็เหมาะกับใครนะคะเหมาะกับผู้หญิงที่ ปวดท้องประจำเดือนเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญเลยเพราะว่าการปวดท้องประจำเดือนนะมันก็ไม่ดีต่อสุขภาพจากภายในใช่ไหมคะอันนี้เราก็ได้ดูแลกันจากภายในเลยนะคะก็ อาการปวดท้องประจำเดือนสำหรับลูกค้าที่ทานไปนะคะผลตอบรับกลับมาเขาบอกว่าชัดเจนมากทานไปเดือนหนึ่งคือรู้เรื่องเลยว่าอาการปวดท้องประจำเดือนนะคะลดลงแล้วบางคนก็คือหายไปเลยนะคะสำหรับใครนะคะที่มีปัญหาเรื่องผมร่วงผมบางนะคะมาเจนต้า 26 ก็ตอบโจทย์เช่นกันนะคะจากการรีวิวของลูกค้าจากการที่ผลตอบรับกลับมาจากผู้ใช้จริงนะคะเขาบอกว่าปกติสระผมเนี่ยผมร่วงเป็นกำเลยค่ะพอทานมาเจนต้า 26 ไปหมดประมาณ 2 กล่องนะคะเห็นได้ชัดเลยว่าผมไม่ร่วงแล้วหรือไม่ก็ร่วงก็แบบน้อยมากอะค่ะแล้วก็ทำให้ผมหนาขึ้นทำไมผมถึงหนาขึ้นเพราะว่าผมเก่าไม่ร่วงแล้วพอผมใหม่ขึ้นมาเนี่ยมันก็จะแบบ ช่วยทำให้ผมหนาขึ้นนึกออกไหมคะพอผมเก่าไม่ร่วงผมใหม่มาเติมมันก็ทำให้เราเป็นผู้หญิงที่แบบผมเยอะนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ที่ลูกค้าปลื้มมากๆก็จะมีเรื่องของภูมิแพ้นะคะบางคนบอกว่าเฮ้ยทานมาเจนต้าไปรู้สึกอาการภูมิแพ้ลดลงบางคนก็หายไปเลยอย่างเงี้ยค่ะเพราะอะไรอ๋อเพราะว่ามาเจนต้าตัวนี้นะคะมีสารสกัดหลายตัวมากๆที่มีวิตามินซีสูงแล้วก็มาเจนต้าตัวนี้มีวิตามินซีสูงกว่าท้องตลาดทั่วไปหลายเท่าเลยนะคะก็ทำให้คนที่เป็นภูมิแพ้เป็นหวัดเนี่ยก็จะไม่ค่อยเป็นนะคะก็พูดง่ายๆว่าเสริมสร้างภูมิคุ้มกันในยุคนี้เลยจริงๆนะคะสำหรับคนที่ป่วยง่ายเนี่ยถ้ามีมาเจนต้าเนี่ยนะคะบอกเลยว่าเราจะแข็งแรงขึ้นนะคะเหมือนดูแลเราจากภายในเลยนะคะแล้วก็อีกข้อหนึ่งที่ลูกค้าปลื้มลูกค้าวัยรุ่นนะคะอันนี้ลูกค้าวัยรุ่นปลื้มมากเลยคนที่เป็นสิวฮอร์โมนนะคะสิวฮอร์โมนสิวอักเสบที่แบบเป็นเยอะทั้งหน้าเลยอย่างเงี้ยค่ะพอทานมาเจนต้าไปประมาณเดือนหนึ่งนะคะสิวแห้งลงอ่ะสิวใหม่ไม่เกิดสิวเก่าแห้งแล้วก็รอยดำจากสิวรอยแดงจากสิวนี่ค่ะลดลงทุกคนคือปลื้มมากเพราะว่านอกจากสิวหายแล้วนะคะผิวกลับดีอีกต่างหากนะคะแล้วก็วัยทองนะคะสำหรับคนที่แบบว่า ฉี่กระปิดกระปอยเขาเรียกอะไรหูรูด <laughs> ปิดไม่สนิทเหรออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ทำให้ดีขึ้นนะคะก็แล้วก็เรื่องบนเตียงค่ะก็อันเนี้ยค่อนข้างจะชัดเจนเราอยากจะให้ลูกค้าที่ทานมาเจนต้า26 อยู่นะคะให้สังเกตเรื่องของบนเตียงด้วยนะคะว่ามันกระชับขึ้นหรือเปล่าหรือมันยังไงขึ้นนะอะไรอย่างเงี้ยนะคะลองสังเกตดูเพราะว่ารีวิวกลับมาเยอะมากจริงๆว่าในเรื่องตรงนี้มัน happy มาก happy มากนี่หมายถึงสามีหรือเปล่า <laughs> นะคะก็อยากจะให้ทุกคนลองดูนะคะเป็นตัวเลือกตัวหนึ่งนะคะที่ คุ้มค่ากับการลงทุนในการดูแลสุขภาพจริงๆนะคะ599 บาท 2 กล่องแถม 1 กล่องซึ่งคุ้มมากๆราคาไม่แพงเลยกับผลลัพธ์ที่ได้ที่พูดไปทั้งหมดเมื่อกี้ไม่ใช่โฆษณาหรือเคลมปากเปล่านะคะเป็นผลลัพธ์จริงจากลูกค้าใช้จริงเขาบอกต่อกันมานะคะมาเจนต้า26ถ้าใครรักสุขภาพหรือรักตัวเองแนะนำให้ลองดูค่ะรับรองหลงรักทั้งตัวเองหลงรักทั้งมาเจนต้าแน่นอนค่ะ